กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องและพระสมเด็จทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับร้านน้องโบบารมีพระเครื่องครับพี่ๆวันนี้ร้านน้องโบบารมีพระเครื่องนะครับก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับหลากหลายรายการนะครับสนใจติดต่อสอบถามครับเบอร์โทรครับศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์หกสอง ศูนย์แปดเก้า ศูนย์หนึ่งห้าเจ็ด นะครับ คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับพี่สามารถสแกน คิว อาร์ Code นะครับเข้ามาเพิ่มเพื่อนกันได้นะครับนะวันนี้ช่วงเย็นนะครับนะวันอาทิตย์วันที่อ่าสิบแปดมกราคมนะครับนะวันนี้ก็มาพบกันในช่วงเย็นๆเลยพี่นะครับเพิ่ง อ่าตีรถกลับมาเลยว่างเลยนะครับพี่ก็เลยมาแบ่งปันกันสักยี่สิบรายการแล้วกันนะครับสนใจก็สอบถามมันเข้ามาได้ครับพี่ๆอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับนะหมายเลขหนึ่งนะครับนะหมายเลขหนึ่งนะครับนี่ รายการที่หนึ่งครับพี่เนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยนะครับนะเนื้อฉ่ำๆตรงนี้คราบไข่ขึ้นแบบนะครับนี่ เนื้อผิวฉ่ำดีนะครับขอบข้างคุดครูดนะครับนี่ อ่านะครับผม ผิวนะครับนะประมาณนี้นะครับเนี่ยพิมพ์เป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่นะพิมพ์พระประธานนะครับเกรดแหลมเปี้ยวเลย นะครับผม หมายเลขหนึ่งนะครับเนี่ยมาช่วงกันในยามเย็นๆนะสนใจรายการไหนก็สอบถามกันนะครับหมายเลขสองเปิดรายการละห้าร้อยนะจะส่งให้ฟรีนะครับพี่ๆจะส่งให้ฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะครับพี่นะอ่า จะส่งให้ฟรีกันเลยดูให้ถูกใจดูให้ชื่นชอบนะครับ
Search เจอว่าช่วงเนี้ยทุเรียนที่อุทัยเนี่ยอร่อยมากที่บ้านไร่ลุงก็ไม่รอช้าครับลุงก็ออกจากอุทัยมาเลย
อ่า นะครับนะด้านหลังก็จะเป็นผิวแบบคราบหิ้งๆเลยนะครับนี่เป็นผิวคราบหิ้งๆ
ตอนนี้เลยอุทัยมาแล้วเพื่อจะมาที่บ้านไร่มาสวนทุเรียนเดี๋ยวนี้นะลุงนะจะมากินทุเรียนที่ประเภทเด็ดมาจากต้นเลยครับ
แบบมีคราบฝุ่นคราบอะไรนะครับนี่
แล้วมันจะอร่อยขนาดไหนอร่อยอย่างที่เขาพูดกันไหมเดี๋ยวเราเข้าไปพิสูจน์กัน
หมายเลขสองครับผมหมายเลขสอง ต่อไปครับหมายเลขสาม อ่าหมายเลขสามครับพี่หมายเลขสามองค์นี้นะครับนะองค์นี้อกจะนูนใหญ่เลยนะพี่นะนะครับจะเป็นอกนูนนะครับนะใหญ่
ถึงแล้วครับเลยอุทัยมาครึ่งชั่วโมงเข้ามาที่บ้านไร่ตรงที่ลุงอยู่นี่คือสวนลุงสิทธิ์ซึ่งเขาบอกกล่าวว่าสวนเนี่ยทุเรียนอร่อย
อกแบบเป็นทรงกระบอกเลยนะครับพี่นะออก ออกแบบเหมือนเป็นทรงทรงกระบอกเลย นะครับพี่นะแขนเรียว นะครับนะช่วงรักแร้นี่ด้านนี้จะสูงกว่านะครับ
ลุงก็โทรมาล่วงหน้าแล้วนัดเจอกับลูกชายเขาซึ่งบังเอิญเขาเป็นแฟนเพจลุงก็เลยโอเคเข้ามาเลยครับ
เส้นสายสวยดีนะครับคมๆเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับเลย
ด้านข้างก็มีรอยปีรอยแยกนะครับผม
นี่สวนทุเรียนลุงสิทธิ์อันนี้เราเป็นลูกชายลุงสิทธิ์
ชื่อจอนครับ
ที่จอนแล้วได้ข่าวว่าสวนทุเรียนเนี่ยมันมีทั้งหมดเนื้อที่กี่ไร่
หมายเลขสามครับ อ่ะ
ของที่สวนแล้วก็ของของญาติกันครับประมาณ
ต่อไปครับพี่หมายเลขสี่ นี่นะครับผมหมายเลขสี่ ตรงนี้จะเป็นผิวแบบแห้งๆแกร่งๆนะครับนะผิวแห้งๆแกร่งๆ อ่านะครับนะผิวแห้งๆออกแก่งๆก็มีคราบฝุ่น นะครับนะ เนื้อหาแบบ
แต่ก็ประมาณ
ถึงเลยนะครับพี่นะเก่าถึงยุคเลย
ร่วมร้อยไร่แหละครับ
ร้อยไร่ร้อยไร่มีกี่ต้น
นะครับพี่ๆนี่
ก็ประมาณไร่ละยี่สิบกว่าต้นนะครับ
ร้อยไร่สองร้อยกว่าต้น ไอ้ทุเรียนนะมันออกที่จะตรงพร้อมกันทั้งประเทศไหม
หมายเลขสี่นะครับหมายเลขสี่
ถ้าโดยหลักการทั่วไปจะไม่ตรงครับจะเยื้องๆกันนิดๆหนึ่งปกติมันจะมาทางจันทร์ทางตราดมาก่อนแล้วก็ขึ้นไปทางเหนือนิดนึงจะไปอุตรดิตถ์ถัดมาจีนแล้วก็จะลงมาทางอุทัยไปเมืองกาญไปราชบุรีครับแล้วถึงจะไปลงใต้
หมายเลขห้า ตรงนี้หมายเลขห้านะครับ
แล้วที่นี่นะเด่นคือพันธุ์อะไร
หลักๆก็จะเป็นหมอนทองแหละครับ
หมอนทองทำไมเขาจะบอกว่าทุเรียนอุทัยอร่อยมาก
หมายเลขห้านะครับ สวยๆ
ผมว่าน่าจะเป็นที่สภาพอากาศมันค่อนข้างจะแห้งแล้งกว่าพออากาศความชื้นมันไม่เยอะมากค่อนข้างจะแห้งแล้วก็เนื้อเนียนแล้วก็กลิ่นไม่ฉุน
นี่ก็จะเป็นเส้นนะครับเราเป็นเส้นนะพี่นะนี่ถ้าสังเกตนะครับมันจะออกเป็นเส้นเล็กๆเล็กๆกันนะครับนะนี่ครับ
อันนี้อันนี้เป็นยังไงนี่คือเตรียมส่งเขาหรือยังไง
ก็เขาขายหน้าสวนนี่แหละครับ
แล้วเราขายหน้าสวนนี่ขายยังไงขายเป็นโลขายเป็นลูกขายยังไง
หมายเลขห้านะครับผม
ถ้าเกิดลูกสดอย่างนี้เราก็จะขายอยู่ที่สองร้อยถ้าเกิดเฉพาะเนื้อก็เนื้อโลละหกร้อย
อ๋อเนื้อโลละหกร้อย
หมายเลขหกครับนี่ไปกันแบบไวๆเลยนะครับผม
โอเคมาถึงสวนแล้วเราไม่เห็นต้นไม่เห็นสวนไม่เห็นลูกจากสวนมันก็ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวพี่ตรงไหนบ้างที่ว่าเด็ดมากินได้เลย
เย็นนี้มาเย็นเลยนะครับ
เดี๋ยวต้องลองไปดู
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูไปดูที่ต้น
ใหม่ Starbucks แบบพร้อมดื่มสูตรไม่มีน้ำตาล
หมายเลขหกนะครับผมหมายเลขหกนะ
ลองเลยที่เซเว่นอีเลฟเว่น ผิวแห้งไม่หายสักทีหมอผิวแนะนำ CeraVe
เนื้อองค์ออกแกงหนึบนะครับพี่นะออกแกงหนึบนะครับนะองค์นี้นะครับเป็นเกศทะลุซุ้มนะครับพี่นะเกศทะลุซุ้มองค์นี้ก็
เสริมเกราะ แรง แปดชั่วโมง
ผิวพรรณคือแบบเป็นพระบ้านๆเลยนะครับนะเป็นเมาเป็นพระบ้านๆเลย นะครับ หมายเลขหกครับ ต่อไปหมายเลขเจ็ด
แล้วอย่างพวกนี้พร้อมเมื่อไหร่ฮะ
ก็ถ้าตัดไปก็อีกประมาณสองสามวัน
อ่านะครับหมายเลขเจ็ดเนี่ยคราบเขาจะขึ้นแบบเหมือนขึ้นตะไคร่น้ำเลยนะพี่นะเป็นจุดเป็นจุดนะครับนะแล้วเขาจะมีรูพุนๆเล็กๆเพียบเลยนะครับพี่องค์นี้
พอดีลุงมาไม่ทันตอนเช้า ไปเรียบร้อยเพราะฉะนั้นออกดีก็ต้องตัดเช้านี่ทั้งนั้นเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปกินกันสำหรับวันนี้ส่วนสองลูกนี้เดี๋ยวลุงก็จะหิ้วกลับบ้านซึ่งเขาบอกว่าอีกสองวันกินได้
สองวันถึงสามวัน
อร่อยแน่นอน
จะพอดี
นะครับนะเนื้อเขาจะแน่นๆนะครับพี่ตรงนี้นะครับพี่นะเนื้อเขาจะแน่นๆมวลสารละเอียดแน่นๆดีนะครับ
อันนี้แกะให้ลุงมาแล้วอันนี้คือ
หมอนทองครับ
หมายเลขเจ็ดนะครับผมหมายเลขเจ็ดนะ
รส สัมผัสดีอร่อย
อันนี้คือมันยังติดผลเยอะนิดๆหนึ่งอาจจะรสชาติไม่เข้มเท่าที่ควร
นี่ฮะไม่เข้ม
ใช่ครับถ้าเกิดช่วงถ้าฝนละให้อย่างกับปีที่แล้วนี่โอ้โหเนื้อมันจะแห้ง
หมายเลขแปดครับ <coughs> นะครับนะสภาพอากาศก็เริ่มเบาเย็นหน่อยนะครับพี่นะเบาเย็นหน่อยละ
แล้วเด็ดครับทุเรียนอร่อยจริงสมที่ว่าขับรถมาร้อยโลเพื่อมากินทุเรียนอุทัยบ้านไร่เดี๋ยวลุงก็เอาสองลูกนี้กลับบ้านฝากป้าแล้วขอบคุณมากอย่าลืมสวน
นะครับนะก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม ช่วงอาทิตย์ที่แล้วสองอาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้โหเย็นจริงนะครับนะเย็นจริงมอไซค์นี่แทบขับไม่ได้เลยนะ
สิทธิ์อุทัยธานีครับ
เย็นมากนะครับผม
ข้าแปลว่าลุงกินจากในเมืองมาเรียบร้อยแล้วก็แวะมา
เนื้อมวลสารเป็นก้อนๆติดกันเป็นผลึกเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ
ทุเรียนบ้านไร่ เดี๋ยวลุงจะกลับไปเจอกันที่ตักบ้านโตนครับว่าวันนี้จะได้กินไหมเพราะตอนนี้เขายังไม่เปิดให้จองเลยแต่เดี๋ยวลุงจะไปจองไปกัน
นะครับผมนี่หมายเลขแปดนะครับหมายเลขแปด มาพบเจอกันในช่วงเย็นๆนะสักประมาณราวๆห้าโมงเย็นได้นะพี่นะวันนี้ หมายเลขเก้าครับ
ให้รู้ ว่าวันนี้จะได้กินไม่กินตอนนี้ก็สามโมงครึ่งแล้วลุงหน้าร้านตักบ้านตอนแล้วลุงจะกินต้องได้กินวอกินก็ไม่เป็นไร
วันนี้มีสักยี่สิบรายการนะมาแบ่งกันครับพี่นะครับนะ หมายเลขยี่สิบ
มา ให้มันรู้ไปว่าวันนี้ลุงจะไม่ได้กินนี่เลยครับไม่มีใครมาจองขอลงเป็นเบอร์หนึ่งเลย ไม่ได้กินให้มันรู้ไปมาอุทัยทันทีเพื่อร้านนี้โดยเฉพาะเบอร์หนึ่งเลยเดี๋ยวได้เวลากินเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงครับไป
นะครับนี่หมายเลขเก้านะครับผมหมายเลขเก้า
หลังจากตอนบ่ายลุงมาลงคิวแล้วได้กินแน่ลุงเบอร์หนึ่งเลยแล้วตอนนี้ได้เวลาเขาแล้วคือห้าโมงกว่า
อ่ะ ต่อไปหมายเลขสิบครับหมายเลขสิบครับพี่
ทำทำไป นี่เลยครับนี่เลย
สวัสดีครับลุงอ้วน
ที่ลุงเห็นแกคลิปคลิปบ่อยๆเดี๋ยวได้เจอตัวจริงแล้ว
หมายเลขสิบนะครับผม
เป็นไงครับอ้วนกว่าในคลิปไหมฮะ
โอ้ยผอมกว่าผมอีก
อ๋อ
แล้วเข้าเรื่องเลยคือที่แรกผมโทรมาเนี่ยยอมรับเลยคุณตั๊กรู้จักผมแต่แกไม่ยอมรับคิวให้ผมเขาก็ย้ำอย่างเดียวจะลงชื่อให้ผมได้ต่อเมื่อหน้าร้านวอล์กอินเสร็จนั้นผมเลยถามถ้าผมมาก่อนคนอื่นได้ไหมบอกได้ผมเลยมาก่อน
ครับ ครับ
ผมถึงได้เบอร์ได้
ได้คิวแรก
เออแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์ยาวจริง
ครับ เสาร์อาทิตย์ยาวจริงครับลุงตอนนี้คือยาวมากเลยครับมาไม่ต่ำกว่าห้าสิบคิว
เอาง่ายๆถ้ามาถึงหน้าร้านได้กินแน่แต่กี่โมงไม่รู้
ไม่แม่นใจใช่ครับ
ไม่หมายความว่าคนสุดท้ายจะให้ตีสามตีสี่คุณก็ยังให้ถ้าคนสุดท้าย
ก็ล่าสุดลูกค้านั่งรอ
นะครับผมหมายเลขสิบนะครับพี่หมายเลขสิบนะ
เที่ยงคืนลุงอ้วนแล้วกินเลิกตีหนึ่งยอมใจลูกค้าจริงๆ
โอเคก็ต้องยอมใจร้านเอาอะเดี๋ยวเรามาสรุปง่ายๆทำไมถึงต้องทำหมูกระทะที่นี่
ต่อไปหมายเลขสิบเอ็ดครับ
ผมอะได้สูตรจากพี่ตั๊กมา
นี่นะครับตรงนี้หมายเลขสิบเอ็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสูตรพี่ตั๊กแล้วเราชื่ออะไร
ผมอยาก โตนครับ
เอาแสดงว่าลุงเข้าใจผิดอันนี้คือคุณโตน
ใช่ โตนครับ
อันนั้นตั๊กคือเจ้าของสูตรอ่าแล้วยังไงต่อทำไมพอมาตรงนี้แล้ว
องค์นี้นะครับเนื้อละเอียดผิวแบบสีออกสีน้ำตาลเลยนะพี่
ผมว่าอยากให้แบบหมูกระทะมันไม่ใช่หมูกระทะ เราอยากทำหมูกระทะเนี้ยให้ไปอีกระดับหนึ่งเลยมันอ้วนทีนี้ครับผมก็เริ่มเอาไอเดียที่ชอบอะไรหลายๆอย่างด้วยรสชาติด้วยอะไรเงี้ยครับก็มาเป็น
นะครับก็มีร่องรอยใช้งานบ้างนะครับพี่นะ
ผมขอชมอีกอย่างอร่อยไม่อร่อยไม่รู้อะแต่เขาทำคลิปจนแบบว่าลุงต้องมาให้ได้เพราะอะไรบางทีมาแล้วดูน่ากินนู่นนี่ไปหมด
องค์นี้นะครับ หมายเลขสิบเอ็ด
ถ้าดูจริงๆเราก็ถ่ายแบบเรียวๆธรรมชาติเลยครับลุงแต่ลูกค้าที่มาทานจริงอะครับแล้วเขาไปบอกต่อด้วยการที่แบบการเสิร์ฟของเราการ present หมูกระทะการทำยังไงให้แตกต่างจากเขา
มวลสารนะครับผม อ่ะสิบเอ็ด
เชื่อไหมบางที
หมายเลขสิบสอง
ให้คุณอยู่ร้านตักบ้านโตได้แต่กินหมูกระทะ
นี่นะครับหมายเลขสิบสองนี้นะครับแล้วเนื้อแบบบึกเลยนะครับผม
นี่ว่าพูดถึงตรงนี้นะเราก็ลูกค้าก็เยอะอยากให้คุณโตนไปดูแลลูกค้าฉะนั้นก็ต้องขอบคุณมากคุณโตนตรงนี้ก็เดี๋ยวผมขอสั่งสองชุดก็ขอบคุณมาก
ได้ครับ ขอบคุณ
ครับ
ลุงอ้วนมากๆเลยครับโอ้โหดีใจมาก
ไปงั้นเดี๋ยวเราไปนั่งรอนะขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับ
โอ้ ต้องกินแบบนี้สิถึงจะถูก
หมายเลขสิบสองนะครับพี่ครับองค์นี้มวลสารเม็ดเล็กๆลอยนะครับนะลอยให้ได้ชมกันเลยนะครับผม อ่านะครับนี่หมายเลขสิบสองครับพี่ๆ
โอ้ยดูในคลิปก็น่ากินนะมาเจอของจริงนะบอกเลยว่ากากหมูลงไป
ต่อไปครับหมายเลขสิบสาม
กลิ่นมาแบบโอ้โห ตอนนี้เราดูเห็นแต่ในคลิปคุณโตนทำให้ลุงกินแล้วตามแบบในคลิปเลยครับหมูลงไปเจอกากหมูกระมันกระเทียมเจียวโคตรหอมเตะจมูกแล้วก็ค่อยเท
นะครับหมายเลขสิบสาม
ไข่นี่เลยน้ำจิ้มสูตรเขาว้าวตามด้วยมะนาว บีบเลยเอาเลย โอ้โหครับพอเห็นวิธีทำแล้วนะนี่ตะกี้อ่านแล้วยังไม่เข้าใจความหมายเลยเดี๋ยวลองดูตอนเข้าปาก ในหนึ่งช้อนมีหมูคะน้ากากหมูกระเทียมเจียวมันไม่เคยกินน้ำจิ้มหมูกระทะรสชาตินี้มาก่อนเลยครับลุงถึงทำไมหยิบไอ้คำนี้ขึ้นมาไม่เกินความจริงกับคำคำนี้ครับทั้งที่ลุงก็ไม่เคยขึ้นสวรรค์นะแต่บอกเลยว่าใช่เลยสำหรับคำนี้ครับ
หมายเลขสิบสามนะครับพี่ๆครับนี่ตรงนี้ครับ
เอาคุณโตจัดมาก็จัดไปนี่ไม่ได้ล้อเล่นนะมันเป็นการกินหมูกระทะที่สุนทรีที่สุดสำหรับลุงจริงๆเลยครับ
อ่ะ ไปครับพี่หมายเลขสิบสี่
มันเป็นการกินหมูกระทะเปิดโลกจริง
สิบสี่ตรงนี้มีร่องร่องรอยนะครับแล้วรอยแยกนี่นะครับนะแบบว่าเป็นแบบธรรมชาติเลยนะครับพี่นะเหมือนเป็น
ลุงไม่เคยกินนะ ที่ไม่เคยน้ำจิ้ม มีที่บดต่างๆนะครับมันเป็นความที่เปรี้ยวหวานและก็หอมอันนี้
มวลสารเขานะพี่นะ
โบราณ
ก็จะมีกรรมวิธีการเคี่ยวการอะไรเงี้ยครับส่วนผสมแล้วเราก็จะตบท้ายด้วยงาเพิ่มความหอมในการที่ก่อนเสิร์ฟเนี่ยเราจะบดก่อนให้กลิ่นมันออกมา
ตรงนี้ นะครับนะรอยเขาก็จะมีรอยแยกนี่ครับ นะครับ
โอ้โห
นะครับผมมีเนื้อหานะครับนี่
ตะกี้น่ะกินในช้อนว่าขึ้นสวรรค์แล้วพอกินในถ้วยแล้วสวรรค์ชั้นเจ็ดเลยครับ ตอนนั้นลุงเห็นคลิปบอกว่าส้มตำหลวงพระบางเขาให้เอาหมูนี่ใส่คลุกลงไปเลย
สิบสี่ครับผมครับองค์นี้ครับ
ใช่ครับทานคู่กับเนื้อเลย
ทานเข้าไปเลย ก็เป็นอันว่ามื้อนี้ลุงได้เจอสวรรค์ในการกินของลุงฮะมากันได้เลยอันนี้ลุงรับรองขับรถมาเกือบสามชั่วโมงไม่ผิดหวังครับกับการที่จะมากินหมูกระทะตักบ้านตอนอุทัยธานีครับแนะนำให้มาวันธรรมดาแต่ถ้าใครชิวๆอยากมาเสาร์อาทิตย์เพราะเขามีตลาดคนเดินที่ถนนตอกลงยาเขาจะเป็นตลาดโบราณในวันเสาร์อาทิตย์เข้ามาได้มาเดินแล้วก็มาจองโอเค
ต่อไปครับหมายเลขสิบห้า องค์นี้ครับพี่หมายเลขสิบห้าครับผม นะครับผมหมายเลขสิบห้าองค์นี้ก็เก่าดีนะครับพี่
ครับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอขอบคุณคุณตั๊ก
เนื้อเขาจะออกแห้งๆเลยนะ
มากๆเลย
โตนครับลุง
ครับนี่
คลิปนี้ลุงก็ขอขอบคุณคุณโตนแต่ชื่อร้านตั๊กบ้านโตนเดี๋ยวขอกินต่อ
เชิญตามสบายเลยนะครับลุง
นี่ครับหมายเลขสิบห้าครับพี่ๆครับ อ่ะ
โอเคเอาเป็นว่าตอบคำถามว่านอนในรถปลอดภัยไหมยังไงไหมคือลุงเลือกในสิ่งที่ปลอดภัยอยู่แล้วทุกทีบางทีเวลาถ้าลุงขับรถส่วนตัวไม่ได้รถตู้คันนี้มาลุงจะมานอนที่นี่ครับค่ำนี้อุทัยซึ่งเขาเป็นโฮสเทลมีอยู่สี่ห้าห้องน่ารักน่ารักและที่จอดตรงนี้คือเป็นใจกลางตลาดของอุทัยธานีเลยพอนอนตรงนี้เสร็จปุ๊บนี่บอกเลยลุงพร้อมลุงเปิดแอร์
ต่อไปครับสิบหก นะครับหมายเลขสิบหก
แอร์ตัวเนี้ยเปิดถึงจะพรุ่งนี้เย็นไฟก็ยังพอแล้วอย่างบางคนถามเฮ้ยอาบน้ำยังไงมาดูห้องน้ำลุงเลยเข้ามามันจะโล่งๆอย่างนี้เห็นไหมครับแล้วยังไงจะขี้จะเยี่ยวกันตรงไหนเนี่ยลุงก็เปลี่ยนมาหลายตู้แล้วหลายตัวแล้วสำหรับนั่งขับถ่ายลุงก็เลือกตัวนี้ล็อกเรียบร้อยแล้วยังไงล่ะนี่ไงครับแล้วลุงก็เอาไว้ข้างในแบบนี้แล้วนี่ก็คือส่วนที่จะอาบน้ำเดี๋ยวหาว่าใช้ไม่ได้มาดู มันไม่ได้ลำบากมันไม่ได้ยากเย็นสิ่งที่ลุงทำเนี่ยมันใช้ได้จริงๆ ยากตรงไหนมันอาบได้ทุกอย่าง
อ่านะครับหมายเลขสิบหกครับพี่พี่
นอนมันติดกัน อาบเสร็จแล้วทุกอย่างแล้วจะนอนนอนยังไงเอามาดูนี่ไงเป็นไงครับแอร์ฉ่ำเย็นเอาดับไฟ
อ่ะ ต่อไปครับหมายเลขสิบเจ็ด
พอดับไฟแล้วเกิดลุงอยู่มันก็มีไฟสำคัญนี่เลย
ตรงนี้หมายเลขสิบเจ็ดนะครับพี่อยู่ในตลับสวยๆเลยนะครับผม
เป็นไงครับสบายไหม บางคนถามลุงทำรถคันนี้ทำคอนเทนต์หรือเปล่าไม่ใช่มันนอนได้จริงเที่ยวได้จริงก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวลุงขออาบน้ำจริงๆทำธุระให้เสร็จแล้วนอนพรุ่งนี้เจอกันไปพรุ่งนี้เจอกัน
นะครับหมายเลขสิบเจ็ด
ใหม่ Starbucks แบบพร้อมดื่ม whenever wherever มอบความอร่อยด้วยวิสกัส ครบคุณค่าสารอาหาร พร้อมคุณประโยชน์จากเนื้อปลาแท้ๆให้ใจสุขภาพแข็งแรงพอใจในทุกวัน
อ่ะนะครับผมนี่ไปกันต่อครับพี่ต่อไปหมายเลขสิบแปด นี่หมายเลขสิบแปดครับพี่ได้มาตรงนี้นะครับนะเป็นพระสมเด็จนะครับเดี๋ยวนี้น่าจะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรนะ
วิสกัสรสชาติที่พอใจ
กูตลาดอะไรสักอย่างนะน้องเคยได้มาอยู่นะครับพี่นะน้องเคยได้มาอยู่
โอ้โห มานี่ลุงออกตื่นมาลุงก็มานี่เลยเกือบไม่ได้กินแล้วสวานมาเขาบอกว่าเขาหมดแล้วพอเขาหมดแล้วปุ๊บลุงก็เอาโอเควันนี้จะมากินบังเอิญเนี่ยเขาเป็นแฟนคลับลุงเขาเลยเก็บไว้ให้ลุงตัวหนึ่งพอมาถึงลุงตกใจที่ว่าจะถ่ายเยอะๆเขาบอกไม่เขาเปิดขายตีสี่วันเนี้ยตีสี่ครึ่งหมดแล้วอ่ะเลยเก็บไว้ลุงตัวหนึ่งจะรอจนถึงเย็นหกโมงกว่าจะเจ็ดโมงถึงได้กินเนี่ยชื่อร้านของเขาคือชื่อเม้งเป็ดพะโล้ครับเขาบอกร้านนี้เจ๋งจริงจริงแต่ลุงไม่คิดว่าจะเจ๋งขนาดนี้เรียกว่าขายตีสี่ตีห้าหมดเรียบร้อยเกือบเปิด
นี่ครับดู เป็นพระกุเก่าเลยนะครับผมนี่องค์นี้นานๆเจอด้วยนะพี่นะแบบนี้ หมายเลขสิบแปดนะครับผมนี่หลังเรียบๆนะครับนะออกแบบเป็นหลังเรียบๆนะครับผม หมายเลขสิบแปด ต่อไปครับพี่หมายเลขสิบเก้านะครับหมายเลขสิบเก้านะครับองค์นี้ครับพี่
ปีแล้วโดยประมาณสูตรนี้เรียกว่าถ้าคนอุทัยนี่รู้จักกันทุกคน
องค์นี้เนื้อค่อนข้างที่ว่าจะหนึบนุ่มนะครับนะออกสีขาวๆนะครับนะขาวนวลๆนะครับพี่
ตอนนี้มากินเนี่ยไอเฮียเขาบอกว่าเขาใช้วัตถุ
นะครับนะเขาจะออกแบบขาวนวลๆส่องไปเนี่ยผิวแบบออกหนึบนุ่มอ่ะนะครับพี่นะแบบแบบฉ่ำๆหนึบๆนี่ครับ
ประหยัดแม้กระ ยูเนี่ยโหลโหลละร้อยกว่าไม่เอาต้องเอาอย่างนี้เลยไอ้ยี่ห้อเนี้ยสี่ร้อยกว่า ใช่อาม่าเขาใช้มาตั้งแต่รุ่นอาม่ารุ่นอาม่าเลยเขาเรียก
อ่านะครับหมายเลขสิบเก้าครับพี่ๆครับนี่
อีมุ้ยอะไรเนี่ย อังมุ้ยเรียกประมาณอย่างนั้นตาแดง
สวยเลยนะครับผม
แล้วเอานี้มาเรามากินกันตรงนี้เลย ขอแยกไว้หน่อยเพราะอะไรเดี๋ยวกินไม่หมดออกทอด
อ่ะต่อไปหมายเลขยี่สิบนะครับรายการสุดท้ายนะครับพี่ๆนะรายการสุดท้ายวันนี้นะครับผมหมายเลขยี่สิบนี่ครับนี่เป็นเกล็ดทะลุซุ้มนะครับ
ตัวละขายยังไงเดี๋ยวผมเดียวเจ็ด ตัวเป็ดเขาไม่ได้นุ่มขนาดนั้นแต่ตัวเป็ดมันจะกลิ่นหอมกำลังดีและตัวซอสเขาเนี่ยมันเป็นกลิ่นอายของพะโล้
ตรงนี้เนื้อออกสีอ่าน้ำตาลนะครับด้านออกน้ำตาลน้ำตาลเลย นะครับสีออกแบบฉ่ำฉ่ำน้ำมันต่างอิ๋วนะครับพี่นะออกฉ่ำน้ำมันต่างอิ๋วเนี่ยครับ
ออกเค็มหอม ไม่หวานนะฮะบอกไว้ก่อนแล้วก็พอมีกระเทียมเข้ามาปะมามันกินกระเทียมมาบอกเลยว่าใส่กับอาหารทุกอย่างที่เป็นต้มหรือเป็นอะไรพวกเนี้ยกลิ่นมันจะมาเลย
นี่ครับ อ่านะครับหมายเลขยี่สิบนะครับผมในวันนี้ก็มียี่สิบรายการนะครับพี่นะวันที่สิบแปดมกราคมก็วันอาทิตย์
แล้วอย่างนี้เรียกว่า เต็มเลย เย็นเย็นตื่นขึ้นมาเนี่ยตื่นมาก็มุ่งมาร้านนี้ก่อนเลยโอ้กิน
นะครับนี่ก็พรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไป ทำงานกันต่อนะครับผมนะอ่ะ
อร่อยขนาดนี้ไม่มือป้าก็ไม่ใช่ลุงอ้วนเดี๋ยวห่อหน่อยไปให้ป้า
นะครับเลือกชมเลือกหาก็ดูนะครับผมวันนี้ยี่สิบรายการครับพี่ๆสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับฝากช่องทางการติดต่ออีกหนึ่งครั้งนะครับ
วันนี้ก็ได้สมหวังแล้วสมคำเล่าลือครับเข้ามาอุทัยต้องได้กินเป็ดพะโล้ไม่งั้นมาไม่ถึงแต่ถ้าจะกินตามตรงต้องมาก่อนหกโมงเช้าถึงจะกินนะครับ
ศูนย์หกสองศูนย์แปดเก้าศูนย์หนึ่งห้าเจ็ดนะครับผมวันนี้ผิดพลาดประการใดกราบขอประทานอภัยไว้ด้วย นะครับเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกท่านพบเจอกันใหม่ อีพีหน้า
ตื่นมาแล้วเนี่ยได้รองท้องแล้วเดี๋ยวขอเดินเดินย่อยที่ตลาดหน่อยนะเจ็ดขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับคอยติดตามชมว่าจะมีอะไรมาแบ่งปันกันอีกครับพี่ๆวันนี้ขอลาตรีไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ